สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ปุ้ยพามาชมนะคะ เป็นรถ โตโยต้า Camry นะคะ คันนี้นะคะ ดูสปอร์ตอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับใครที่นะคะ ที่ต้องการอยากจะดูรถ โตโยต้า Camry สปอร์ตคันนี้นะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ปุ้ยได้เลยค่ะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก นะคะอ่ะวันนี้นะคะ ปุ้ยอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรี กรุงเทพนะคะสำหรับคันนี้วันนี้นะคะ มารีวิวรถเก๋งกันบ้างค่ะสำหรับใครที่อยากได้รถเก๋งนะคะ ออปชั่นใหม่นะคะ แล้วก็ได้เป็นรถปีใหม่โฉมใหม่นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ขอแนะนำเลยนะคะส่วนคันนี้ค่ะ Toyota Camry สองจุด ห้า จี อี เอส Sport นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบห้า ค่ะคันนี้นะคะ ระยะการใช้งานอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์นะคะ แล้วก็ได้อารมณ์สปอร์ตเต็มที่เลยนะคะสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะคะ ได้โฉมใหม่นะคะ ในส่วนของเป็นโฉมของตัวสปอร์ตนะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ สองจุด ห้า จี นะคะ คันนี้เบนซินนะคะ เดี๋ยวขอพาชมนะคะ ในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ จะได้ในส่วนของไฟ daylight ด้านล่างนะคะโฉมไฟนะคะจะออกแบบนะคะ ในส่วนของความดุดันเพิ่มมากขึ้นนะคะ ดูออกเป็นแนวสปอร์ตนะคะสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะคะ ได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ภายในนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาชมภายในนิดนึงค่ะ รายละเอียดของภายในคันนี้นะคะเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะคะ แท้ๆเลยนะคะสำหรับ Toyota Camry นะคะ ตัวสปอร์ตคันนี้นะคะ ได้เป็น สองจุด ห้า จี นะคะ อารมณ์สปอร์ตมาเต็มที่เลยนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ในส่วนของจอ ดี วี ดี จากโรงงานของ Toyota เลยนะคะ แล้วก็แอร์เป็นแอร์ออโต้แล้วนะคะ มีกล้องถอยหลังนะคะ มีระบบกล้องถอยหลัง อ่า ไมล์วิ่งอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรนะคะสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะคะ เป็นปุ่ม Push Start กุญแจ รีโมทกุญแจ keyless นะคะ คันนี้นะคะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เบาะไฟฟ้าด้านหน้าคนขับนะคะสำหรับเบาะไฟฟ้าคนขับนะคะสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะคะ ระบบไฟฟ้ารอบคัน คันนี้ราคาเสนอขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับ Toyota Camry สองจุดห้า จี อี เอส Sport คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะอ่ะ ลูกเล่นของเขาถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะคะ เตรียมพร้อมนะคะสำหรับท่านใดที่มองหารถเก๋งนะคะออปชั่นนะคะออกแนวสปอร์ตนะคะ หรูหราเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตพาชมด้านหลังนะคะ ขออนุญาตพาชมด้านหลังนะคะสำหรับคันนี้นะคะถือว่าได้รถสภาพใหม่เลยทีเดียวนะคะ สองจุดห้า จี S Sport อี เอส Sport นะคะ จะเป็นแนวซีดานนะคะเป็นรถซีดานนะคะ มีท่อนะคะ ท่อมีสองท่อนะคะเซ็นเซอร์หลังสองจุดนะคะสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะคะเดี๋ยวปุ้ยพาชมนะคะในส่วนของห้องเครื่องนะคะ อ่าแจ้งนิดนึงค่ะในส่วนของกระจกนะคะคันนี้จะเป็นกระจกพับมือนะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ แต่ว่าในส่วนของกระจกนะคะยังเป็นกระจกพับมืออยู่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตพาชมห้องเครื่องค่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะฝากระโปรงคันนี้ก็จะมีโช้คนะคะโช้คซ้ายขวานะคะ Toyota Camry นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโช้คนะคะอ่าค้ำฝากระโปรงนะคะสำหรับคันนี้นะคะเรามาดูนะคะอ่ะนะคะในส่วนของฝากระโปรงนะคะรับประกันเลยว่ารถไม่เคยมีการชนนะคะสติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ อ่า ฉนวนกันความร้อนยังอยู่ครบนะคะในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ อ่าเรามาดูกันเลยสภาพเครื่องยนต์ คันนี้เป็นระบบน้ำมันนะคะ สองจุดห้า จี นะคะ อ่า ดูกันชัดๆได้เลยนะคะสภาพห้องเครื่องเดิมๆนะคะเครื่องนิ่งเงียบนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะปุ้ยเพชรยนต์นะคะเปิดบริการทุกวันนะคะสามารถเข้ามาทดลองขับฟรีได้เลยนะคะ เจอกันได้เลยค่ะที่เสรีไทยหกสิบแปดมีนบุรีกรุงเทพค่ะเปิดบริการทุกวันค่ะมาเจอกับปุ้ยได้นะคะตลอดเลย อย่าลืมนะคะกดฝากกด subscribe สั่นกระดิ่งเพื่อติดตามอัปเดตรถเข้าใหม่รถสวยๆสภาพดีๆนะคะคัดคุณภาพมาให้ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะในส่วนของเงื่อนไขการออกรถนะคะออกรถใช้เงินน้อยนะคะอย่าลืมติดต่อเข้ามาที่หาปุ้ยได้เลยค่ะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ